ข้อมูลนโยบายหาเสียงของสามพรรคการเมืองใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สะท้อนทิศทางการชิงชัยในศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง โดยเน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และการยกระดับสวัสดิการสังคม ดังนี้ พรรคเพื่อไทย แคมเปญ ยกเครื่องประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ พรรคเพื่อไทยมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายก เพื่อสร้างความประทับใจ และเตรียมพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง ลำดับที่หนึ่ง นายยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ เชน ได้รับความสนใจในฐานะคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ ลำดับที่สอง นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ ลำดับที่สาม นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ พรรคเพื่อไทยชูวิสัยทัศน์กระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ด้วยเทคโนโลยี และการขยายเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ นโยบายเรือธง ดิจิตอลวอลเล็ต สานต่อโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจระดับฐานราก เศรษฐกิจ ห้าเปอร์เซ็นต์ โกลอน ตั้งเป้าผลักดัน จี ดี พี ให้เติบโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ภายในระยะเวลา สี่ ปี ลดค่าครองชีพ คุมราคาค่าไฟฟ้าไม่ให้เกิน สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย และเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เกษตรกร เน้นการลดต้นทุนการผลิต และยกระดับราคาสินค้าเกษตรด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ สอง พรรคประชาชน แคมเปญ จัดการทุกปัญหา พาประเทศไทยไปไกลกว่าเดิม พรรคประชาชนประกาศความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว โดยส่งแคนดิเดตสามราย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางการเมือง ลำดับที่หนึ่ง นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ เทง หัวหน้าพรรค ลำดับที่สอง นายวีรยุทธ์ กาญชูฉัตร ต้น รองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบาย ลำดับที่สาม น ส สิริกัญญา ตันสกุล ไหม รองหัวหน้าพรรคฝ่ายเศรษฐกิจ พรรคประชาชนนำเสนอนโยบายเชิงโครงสร้างควบคู่กับสวัสดิการถ้วนหน้า ภายใต้สี่เสาหลัก และ สิบ นโยบายเร่งด่วน คนละครึ่ง plus วันเปอร์ซานหวยใบเสร็จ สมเอส เติมเงิน หนึ่งพัน บาท ให้ประชาชน สิบสอง ล้านคน เพื่อซื้อของร้านค้ารายย่อย พร้อมให้สิทธิลุ้นรางวัลหวยจากยอดซื้อ สวัสดิการถ้วนหน้า เบี้ยเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทเดือน เงินอุดหนุนคนท้อง สามพัน บาท และบำนาญผู้สูงอายุผู้พิการเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดือน ปฏิวัติค่าแรง ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทันที สี่เปอร์เซ็นต์จุลภาค สามร้อย ห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ บาท พร้อมดันกฎหมายทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ สี่สิบ ชั่วโมง ปฏิรูปการเมือง ยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปที่ดิน และสร้างรัฐที่โปร่งใสปราศจากคอร์รัปชัน สาม พรรคภูมิใจไทย สโลแกน พูดแล้วทำ พลัส พรรคภูมิใจไทยมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเสนอชื่อผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการบริหาร และการทูต ลำดับที่หนึ่ง นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรค ลำดับที่สอง นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ พรรคภูมิใจไทยเน้นนโยบายความมั่นคง และการแก้ไขวิกฤตภายใต้นโยบาย สี่ เดือน สี่ ภารกิจ แก้หนี้ ชูนโยบายคืนโอกาสให้ประชาชนผ่านการปรับโครงสร้างหนี้ และลดภาระดอกเบี้ย พลังงาน การปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงาน และลดค่าไฟเพื่อลดภาระภาคครัวเรือน และอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว และเศรษฐกิจฐานราก เน้นนโยบายเกษตรทำเงิน และการส่งเสริมเศรษฐกิจท่องเที่ยวในระดับท้องถิ่น จุดยืนทางการเมือง เน้นความเด็ดขาดในการพิทักษ์เอกราช และพิฆาตคนชั่ว เพื่อสร้างสังคมคุณภาพ